ข้อมูลจากเพจอีจันนะครับสรุปม้วนเดียวจบทนายแก้วแถลงปมลวนลามนักศึกษาวัย สิบแปด ยอมรับทำตัวรุ่มร่ามคิดน้อยขาดสติยอมรับกอดหอมจูบจริงที่ทำไปไม่รู้ผีหาซาตานตัวไหนเข้าสิงนะครับกราบขอโทษและกราบเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษครอบครัวตัวเองครอบครัวของน้องนักศึกษาและบุคคลใกล้ชิดเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับขับรถมากับน้องเขาจริงๆพอถึงร้านอาหารก็ได้จอดรถเดินเข้าไปในร้านกินข้าวกันตามปกติช่วงนั้นมีการคุยและก็กระเซ้าเย้าแย่นะฮะยอมรับมีการป้อนอาหารน้องเขาระหว่างที่เดินกลับไปที่รถยอมรับว่าผีห่าซาตานที่ไหนมันเข้าสิงไม่รู้ได้มีการกอดหอมและจูบน้องจริงๆหลังจากนั้นขับรถออกมาก่อนแยกกันก็กอดหอมจูบน้องอีกครั้งเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำนะฮะทำตัวรุ่มร่ามคิดน้อยขาดสติเริ่มแชทกันตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการพูดคุยกันจนทำให้เห็นว่ามีมิตรภาพที่ดีระหว่างกันในแชทพูดคุยกันปกติทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับหลังจากวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการพูดคุยกันทนายแก้วไลน์ไปขอโทษน้องนักศึกษายอมรับว่าข้อความบางข้อความที่ไปบอกว่าหลอกเด็กยืนยันว่าตนเองไม่ได้หลอกเด็กนะฮะหลังจากนั้นก็ได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อให้มีการตัดคลิปทนายแก้วบอกว่าถ้าผมเป็นคนไม่ดีขนาดนั้นหรือกระทำขนาดนั้นเขาต้องบล็อกผมครับคงไม่คุยกับผมต่อนะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่หนุ่มกรรชัยรู้จักเบนซ์อาปาเช่จากพ่อของน้องทนายแก้วจึงโทรไปหาพ่อของน้องขอโทษที่คิดน้อยเสียใจที่ทำตัวรุ่มร่ามนะครับทนายยังพูดให้ชวนคิดอีกว่าตนเองเป็นพ่อคนมีลูกสาวถ้ารู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ต้องไปแจ้งความหรือทำอะไรสักอย่างแต่กลับยังไม่แจ้งความเลือกส่ง ให้กับคนที่รู้จักคนเหล่านั้นก็มาเล่าให้ทนายแก้วฟังนะฮะพอทนายรู้ก็รู้สึกตกใจ พอรู้แล้วก็เกิดความกระวนกระวายใจนะครับเลยอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัยและตัดสินใจเลือกโทรหาแจงภรรยาแจ๊ดเนื่องจากว่าแจงเป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมกับ เหมือนเช่าตึกนะครับเช่าตึกของพ่อน้องนะครับแจงบอกขอไม่ยุ่งพี่แก้วไปคุยกับพ่อเขาเองเถอะทนายแก้วเล่าต่ออีกว่าคุยกับแจงสักระยะพ่อของน้องกับบอกผ่านแจงมาว่าพ่อเขาบอกว่าถ้าไม่มีสิบล้านไม่ต้องมาคุยพอพูดถึงเรื่องเงินทนายแก้วบอกบ้าพี่ไม่มีขนาดนั้นถ้าเอาให้จบ รวดเร็วขอหนึ่งล้าน ทนายแก้วบอกพ่อบอกถ้าไม่มี ห้าถึงสิบ ล้านไม่ต้องมาคุยตอนนั้นยอมรับว่าตนเองเครียดเสียใจที่ทำร้ายครอบครัวเลยอยากให้มันจบเร็วๆนะครับตอนนั้นทนายแก้วยังไปทำงานปกติไปออกรายการโหนกระแสพอพ่อของน้องมาเห็นก็ออกมาโพสต์ว่าทำตัวร่าเริงผมเสียใจผมทำอะไรไม่ได้เขาโพสต์โดยการเอารูปในโหนกระแสมาโพสต์ในเฟซของเขาผมกลัวผมพูดตรงๆนะครับวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเก้า มีการนัดคุยกันมีอาจารย์จรุรงค์พ่อน้องทนายความนั่งคุยกันสาระสำคัญฟังจากทนายของเขาไม่ต้องคุยในเรื่องของรูปคดีคุยเรื่องการละลายความรู้สึกทนายแก้วบอกผมหมอบครับยกมือขอโทษผมรุ่มร่ามคิดน้อยนะฮะทำอะไรไปโดยขาดสติ ตัวของพ่อก็มีการบอกว่าขอห้าล้านนะครับแต่ทนายแก้วบอกไม่ไหวขอเถอะอยากให้มันจบเลยเสนอไปที่ สองจุดห้า ล้านทนายแก้วบอกผมไม่ผิดแล้วผมจะจ่ายทำไมณตอนนั้นคืออยากให้เรื่องมันจบเพราะอายคนอื่นอายครอบครัวอายทุกอย่างผมรอคำตอบจะกี่เท่าไหร่ผมไม่รู้จนมีการลงรูปผมนะฮะจนสุดท้ายเรื่องถูกเปิดออกมาโดยตัวของพ่อเขาส่งไปให้ช่องหนึ่งผมเลยบอกถ้าเป็นอย่างนั้นผมมาพูดข้างเดียวได้มีโอกาสมาอธิบายให้ฟังนะครับทนายแก้วบอกตกอยู่ในสภาพกดดันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนเวลาผ่านมา สี่ เดือนเสร็จเจตนาของฝั่งนู้นต้องการจะให้ทำอะไรไม่ขอวิเคราะห์ตั้งแต่บนรถจนถึงร้านข้าวน้องนักศึกษามีโอกาสที่จะควรที่จะตบหน้าส่งข้อความไม่ดีมาด่าทำไมไม่ทำทนายแก้วถามนะฮะทนายแก้วบอกเห็นน้องครั้งแรกก็ปกติน้องเขาหน้าตาสวยแต่ไม่ใช่ว่าผมจะเห็นปั๊บแล้วจะไปอย่างนั้นไม่ใช่ครับผมโตแล้วผมไม่มีสิทธิ์จะไปทำอย่างนั้นผมขอโทษ ผมคิดน้อยนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความสมัครใจไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่าจะทำให้ ทำไม่งั้นผมเข้าโรงแรมไปแล้วนะครับนะขอโทษนะครับ ผมก็หน้าบางเป็นไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆแต่วันนี้ผมมาเล่าข้อเท็จจริงนะฮะเขาทำเกินไปคือรุกล้ำจี้ผมเอารูปผมนะฮะมาลงกิจวัตรผมผมเครียด ผิดไม่ผิดในสถานการณ์แบบนั้นผมอายเมียอายลูกอายทุกอย่างอะไรผมก็ยอมนะครับทนายแก้วบอกน้อมรับในผลของการกระทำว่าจะดำเนินการอะไรก็สุดแล้วแต่เพราะตนเองเป็นฝ่ายเริ่มนะฮะอย่าไปว่าใครเลยนะฮะยอมรับว่าถูกกล่าวหาแบบนี้จริงๆไม่ได้บอกว่าตนเองเป็นคนพิเศษแต่พลาดไปแล้วจริงๆเสียใจตั้งแต่โทรโทรไปหาพี่หนุ่มนะครับกรรชัยแล้วนะครับสุดท้ายทนายแก้วบอกอย่าไปว่าตัวน้องเขาเลยมันผิดที่ผมนี่แหละที่แอบเผลอใจแอบทำตัวไปไม่น่ารักนะครับ ผมพลาดจริงๆยอมรับครับขอจบเท่านี้อย่าให้ข้อกฎหมายเลยไม่ให้ถึงข้อกฎหมายนะครับนะอ่ะ อ่านมาถึงตรงนี้นะครับเรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านยังไม่รู้จบแบบไหนยังไงต้องติดตามต่อกันนะฮะแต่อย่าลืมว่านอกจากน้องนักศึกษาที่ถูกกระทำแล้วยังมีผู้หญิงอีกคนซึ่งเป็นลูกสาวของทนายเขาเองคงหัวใจสลายไม่แพ้กันนะครับอันนี้ก็โหยาวเลยนะครับอันนี้ข้อมูลจากเพจอีจันนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับอันนี้ลงเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนาะวันนี้ก็เลยมาหนึ่งวันแล้วนะครับใครที่ตามข่าวก็ติดตามกันต่อไปนะครับ